ในช่วงที่2มงคลชีวิตครับคุณผู้ชมครับเรายังอยู่กับอาจารย์กิตตินันท์เจนาคมกันนะครับเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงเรื่องของท้องฟ้าเปิดในช่วงที่มีฤกษ์งามยามดีครับก็ถือว่าเป็นมงคลเหมือนกันนะดังนั้นใครที่จะทำหรือว่าจะริเริ่มทำอะไรก็ตามก็ถือว่าเป็นวันมงคลด้วยในวันที่ 25 ผมย้ำนะฮะเวลา 21:12 น.ตามเวลาที่อาจารย์บอกก็จะมีผลไปในรอบ 1 เดือนดังนั้นใครที่จะเริ่มทำอะไรดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเรื่องของโชคชะตาราศีเรื่องของโชคลาภก็อย่าลืมนะครับวงแดงเอาไว้เลยในวันสำคัญในวันอาจารย์ครับ
ครับ
ยังพูดถึงเรื่องของวันท้องฟ้าเปิดกันต่อ
ครับ
นอกเหนือจากเรื่องของเราก็เอาเงินเข้ากระเป๋าแล้วเรื่องของการงานเรื่องของครอบครัวยังมีเรื่องอะไรอีกไหมครับที่เราจะต้องทำ
นะก็คือเรื่องของสุขภาพที่ต้องระวังนะครับเรื่องของอุบัติเหตุอันตรายทั้งหลาย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็คือ เรื่องงานในส่วนมากจะเป็นเรื่องใหญ่ที่ทุกคนต้องเกี่ยวข้องเพราะว่า
ครับ
เราทำงานเราก็ทำงานเกือบทั้งวันเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องวางแผนให้ดี คือจากประสบการณ์ผมเนี่ย คือผมก็จะวางแผนว่า อาจจะตั้งเป้าว่า ถ้าเราไม่มีงานอะไรพิเศษเราก็ทำงานทั่วไปเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เป็นชิ้นเป็นอันนะฮะ
ครับ ครับ
คือก็แสดงว่าใน1เดือนนั้นแหละเราจะมีพลังที่มาทำงานให้มันสำเร็จได้เยอะ คือบางทีมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
อาจารย์ผมเคยเห็นเขาเคยคุยกันว่าถ้าเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงวันท้องฟ้าเปิดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เราเอากระเป๋าสตางค์เอาเงินไปวางแบเลยแล้วก็นั่งสวดทำพิธีกรรมอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับคือ
ทำอย่างนี้ได้ต้องจะดีไหมอาจารย์
ไม่อันนี้คือเราเอาเรื่องของกฎเกณฑ์ของธรรมชาติมาเป็นต้นแบบเป็นแม่บทแล้วผมก็เอาเรื่องของชีวิตจริงเอาประสบการณ์จริงนะมาปฏิบัติเพื่อดูว่าข้อสมมติฐานที่เราตั้งไว้เนี่ยเป็นไปตามนั้นไหมนะครับเราจะไม่เอาเรื่องของพิธีกรรมแบบนั้นมาใช้
ครับ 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 เหมือนพิธีกรรมของทาง จีน
คือผมเชื่อว่าคนที่ทำแบบนั้นเนี่ยเขาไม่ได้มาทดลองเป็นหลายๆปีแบบผม
ครับ
เอาของจริงมาทดสอบมาพิจารณาแล้วก็ผลก็ออกมาเป็นตามที่เราคาดคะเนหมดแล้วก็พอเมื่อเห็นว่าผลไปตามที่เราตั้งสมมติฐานผมก็นำความรู้นี้มาเผยแพร่
ครับ ครับ
เป็น10 ปีทั้งเขียนหนังสือทั้งลงในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ได้รับ เสียงตอบรับกลับมาว่า
ครับ
เขาได้ผลเหมือนกับที่ผมได้ผล
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเป็นการเหมือนกับไม่ต้องไปเสียเงินลงทุนเพียงแต่ว่าคุณมีข้อมูลที่ถูกต้อง
ครับ อืม
แล้วก็ปรารถนาดีกับตัวเองแล้วก็วางแผนว่าเราอยากให้ชีวิตเราเป็นอย่างไร
ครับ ครับผม
คุณก็จะได้ตามนั้นแค่นั้นเอง
อาจารย์ผมต้องออกไปแหงนมองฟ้าต้องออกไปหาพระจันทร์เต็มดวงหรือว่าต้องรอฤกษ์งามเหมือนคนอื่นไหม
นะ ฮะคือวันที่ 25 เนี่ยเราจะมองไม่เห็นพระจันทร์เพราะว่า
ไม่เห็นนะฮะ
มันเป็นวันแรม 15 ค่ำต่อกับขึ้น 1 ค่ำฮะ
เดี๋ยวบางท่านจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมขึ้นไปแหงนมองฟ้าไม่เห็นพระจันทร์สว่างเลย
ครับฮะคือ เราไม่ต้องไปกังวลเรื่องของพิธีกรรม
ครับ
ทำตามที่ผมบอกกันแล้วกันคือคุณพยายามทำดีกับตัวเองในแต่ละเรื่องที่คุณอยากให้เป็น
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็สังเกตดูว่า
ครับ
ผลลัพธ์เนี่ยเป็นไปตามที่ผม
อืม
นะอธิบายไว้ไหมนะครับ
ครับผลลัพธ์นี่จะออกนานไหมอาจารย์ถึงจะได้ผล
นะ ก็ในช่วง1 เดือนเนี่ยเราก็จะเราจะเทียบเคียงเหตุการณ์ได้ว่าชีวิตเนี่ยใหญ่ๆเราในเรื่องใน1
จะได้เห็นผลใน1 เดือนนะ ครับ
เดือนเนี่ยมันคล้ายๆกับวันที่
ครับ
25 เลยนะ
จริงไหมลองไปสูจน์ด้วยตัวเราเองนะ
ให้พิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับ
ครับผมตอนนี้มีทางบ้านครับโทรศัพท์เข้ามาอยากจะพูดคุยกับอาจารย์กิตตินันท์ด้วยสวัสดีครับคุณทวีฮะ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมคุณทวีจากที่ไหนครับเนี่ย
ครับ
หมอพิจิตรครับ
ครับ
จากจังหวัดพิจิตรนะครับวันนี้
ครับ
ขอทราบวันเดือนปีเกิดแล้วครับแล้วก็เรื่องที่อยากจะทราบ
อ๋อวันที่ 22 มีนา 2513 ครับ
22 มีนาคม 2513 นะฮะเรื่องที่อยากจะทราบคือ
ครับ อยากจะทราบเรื่องการเงินหน่อยครับ
การเงินนะฮะ
ครับ
เมื่อสักครู่ได้ฟังที่อาจารย์บอกไหมฮะวันที่เท่าไหร่จำได้ไหม
จำไม่ได้แล้วครับผม
วันฤกษ์งามยามดีวันท้องฟ้าเปิด วันที่ 25 นะ
อืม
ครับผม
ยังไงก็ต้องลองทำดูอย่างที่อาจารย์บอกเรื่องของการเงินน่าจะดีขึ้นเดี๋ยวให้อาจารย์คำนวณก่อนนะฮะและเดี๋ยวเราคุยกันตอนนี้ที่จังหวัดพิจิตรเป็นยังไงบ้างครับฝนตกไหมวันนี้
ครับผม ก็ตกเกือบทุกวันนะครับผม
ตกกับทุกวันนะ
ครับ
นี้เกี่ยวไหมกับท้องฟ้าต้องเปิดปิดอาจารย์
ครับอันนี้คงน่าจะเป็นตามฤดูกาลกับ
ดินฟ้าอากาศไม่ได้เกี่ยวข้องกับดวงดาวนะ
ฮะแล้ว ฮะคือ ฟังจากพยากรณ์อากาศของกรมอุตุเนี่ยก็
ครับ
ครับ
โหรู้สึกว่าทางภาคเหนือเนี่ย
ครับ
ฝนจะเยอะเป็นพิเศษนะครับเท่าที่ดู
ศาสตร์ของดวงดาวไม่ว่าจะพายุมาหรืออะไรก็ตามดวงดาวก็อยู่ตำแหน่งเดิมนะ
ครับ
ไม่เปลี่ยนนะ
คือจริงๆแล้วในโหราศาสตร์เนี่ยจะมี อุตุนิยม
ครับ
อุตุโหรา
ครับ
นะสำหรับพยากรณ์เรื่องลมฟ้าอากาศ
ด้วย
นะฮะเดี๋ยววันหลังจะมาพูดให้ฟังครับ
เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องนี้ตลอดเดี๋ยวดู วันเดือนปีเกิดของคุณทวีก่อน
ครับ
นะครับอยากทราบเรื่องของการเงินครับอาจารย์ ตัวเลขก็อาจารย์ใช้ศาสตร์ของตัวเลขถ้าผมเห็นเนี่ยอาจารย์ก็จะมีการคำนวณผมก็ไม่แน่ใจว่าอาจารย์มีลักษณะของการคำนวณในรูปแบบอย่างไรนะฮะดังนั้นต้องรอคำนวณนิดนึงส่วน SMS ครับที่มีคุณผู้ชมส่งกันเข้ามานะครับทางทีมงานได้ส่งมาให้ผมแล้วในบางส่วนนะครับแล้วก็เดี๋ยวสายหน้าใหม่ก็จะได้คุยกันด้วยพร้อมไหมครับอาจารย์
ครับ เอาเรื่องอะไรการเงินนะครับ
การเงินก่อนเลยครับ
การเงินครับผม
ครับผม
การเงินคือนะดวงของคุณทวีนะตั้งแต่15 เมษายน 57 ถึง
ครับ
14 เมษายน 59เนี่ยเป็นช่วงขาลงของเรื่องการเงิน นะแต่ว่าเอาเฉพาะปีนี้ก็คือ
อืม
เมษายน 57 ถึงเมษายน 58เนี่ยจุดที่ควรระวังในเรื่องเงินก็คือ ให้ระวังปัญหาในเรื่องของ
ครับ
ชื่อเสียงเครดิตนะครับคือการเงิน
ครับ
ครับผม
มีแนวโน้มที่จะติดขัดแล้วก็จะขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ยนะค่อนข้างจะมีปัญหานะครับคือทำอะไรเกี่ยวเรื่องเครดิตชื่อเสียงนะครับก็ต้องระวังนิดนึงแล้วก็ไม่ควรจะไปค้ำประกันใครนะครับเรื่อง
อืม ครับ
ครับผม
ลงทุนทางการเงินหรือทำอะไรที่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องให้เรานึกระวังเกี่ยวเรื่องเครดิตชื่อเสียงไว้เป็นสำคัญเพราะว่า
ครับ
นะไอเหตุการณ์ที่มันจะปรากฏให้มีปัญหามันก็จะเจาะจงอยู่กับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
ครับ
ครับผม
นะครับ ครับ
การเงินนะ
เฉพาะเรื่องเงินอันนี้อยากทราบอะไรไหมฮะ
อยากจะ โชคลาภอะไรป่ะ
เอาอีกเรื่องหนึ่ง
โชคลาภพอมีไหมครับอาจารย์
<laughs> ครับ
เรื่องโชคลาภฮะถือว่า
ครับ
ดีฮะ
อืม
ค่อนข้างดีเลย
ครับ
นะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับอายุของคุณทวีวันเดือนปีเกิดนะครับ
ครับ
คือ
ครับผม
ถ้าสมองมันเอะใจมันแวบเข้ามาตรงไหนก็ลองไปซื้อลอตเตอรี่อยู่นะฮะ
อืม
อ๋อครับผม
จะนำโชคมาให้ครับ
จะดีขึ้นหลังเมษา58ใช่ไหม
59
59
นะฮะเพราะฉะนั้น
59ใช่ไหมครับผมครับ
ปีนี้กับปีหน้าทำอะไรเรื่องเงินก็ต้องระวังไว้ก่อน
ต้องระวังหน่อย
นะครับรอบคอบไว้ก่อนครับ
ครับผมครับ
ครับผมขอบคุณมากคุณทวีขอให้โชคดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาจารย์มี SMS เข้ามาด้วยครับคุณเทวินฮะ
ครับ
คุณเทวินเกิดวันที่18มกราคม2507นะฮะ
ครับ
อยากจะถามเรื่องของโชคลาภการเงินแล้วก็เรื่องของงานด้วยอาจารย์
ครับนะฮะเริ่มจากดวงโชคลาภเนี่ยคือปีนี้ดวงจะได้โชคจาก การเสี่ยงทั้งหลายเนี่ยมันมักจะยืดเยื้อล่าช้าแล้วก็อาจจะรวมถึงเรื่องเก็งกำไร
ครับ
คือสมมุติว่า จะซื้อที่ซื้ออสังหาไว้เก็งกำไรนะฮะเอาของเก่าซื้อของเก่ามาตกแต่งเพื่อจะขายใหม่เนี่ยส่วนมากมันจะไม่ทันใจ
ครับ
นะอย่างบางทีซื้อรถเก่ามาตกแต่งทำใหม่เพื่อจะขายเนี่ยส่วนมากมันจะช้า
ครับผม
ก็ต้องระวังตรงจุดนี้ไว้หน่อยเพราะว่า ดูในส่วนของดวงการเงินนะปีนี้ดาวการเงินตกโลกาวินาศแสดงว่าไอ้เรื่องเสียเงินศูนย์เปล่าเนี่ย
ไม่ดีเลย ฮะ
นะค่อนข้างมีพอสมควร
ครับ
เหตุมาจากมิตรสหายเพื่อนฝูง
ครับ
นะคือเรื่องเงินนี่ทำอะไรร่วมกับมิตรหรือคนกันเองเนี่ยจะเดือดร้อน
ครับ ครับ
นะหรือบางทีอาจต้อง มีเรื่องต้องไปช่วยเหลือพรรคพวกเพื่อนฝูงเขาเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือแต่ว่าพอช่วยไปแล้วบางทีก็อาจจะสูญเปล่าหรือว่าก็ต้องรอคอยกว่าจะได้เงินคืนฉะนั้นปีนี้ก็ต้องบริหารเงินให้ดีนิดนึง
ครับ ครับ อืม ครับ
ไอ้ช่วยอาจจะช่วยเท่าที่เหมาะสมก็ต้องห่วงตัวเองไว้ด้วยนะครับสำหรับปีนี้
ครับผม ระวังหน่อยนะคุณเทวินนะ
ครับแต่ว่าในส่วนของดวงการงานเนี่ยก็ ดีไหมนะมันพอดีมันเป็นกาลีก็แสดงว่า
ไม่ดีเลยอ่ะ
เรื่องผลประโยชน์ที่คุณเทวินจะได้รับเนี่ย
ครับ
อาจจะถูกเขาบิดพลิ้วคดโกงหรือว่ามีปัญหาผิดพลาดทำให้ถูกตัดทอนนะครับได้อะไรมันจะไม่สมใจมันจะถูกเบี้ยวถูก
ครับ ครับผม ครับ
อะไรที่มีปัญหาเข้ามาก่อกวนอยู่เรื่อยนะครับก็ยังเป็นจุดที่ต้องควรระวัง
อืม ครับผม
คือวันเกิดปีหน้าไปแล้วฮะเรื่อง เรื่องงานเรื่องผลประโยชน์จากงานถึงจะดีมากจริง
ต้องรอให้พ้นวันที่ 18 มกราคมไปก่อนน่าจะดีขึ้นนะคุณเทวินนะ
ๆครับครับ
อาจารย์ครับเมื่อสักครู่นี้ผมได้ยินอาจารย์บอกว่าคำที่อาจารย์บอกว่าไม่ค่อยดีเลยพอได้ฟังแล้วรู้สึกแย่อย่างคำว่าโลกาวินาศ
ครับครับ
หรืออย่างคำว่า
ครับ
กาลีเนี่ย
ครับ คือนั่นคือเส้นทางตาม เรือนชะตาตามตำแหน่งของดวงดาวแต่ว่าในเรื่องเคล็ดลับลูกเล่นที่เราจะพลิกแพลงชะตาชีวิตเนี่ยเราก็ต้องรู้จักเลือกพฤติกรรม
อืม
นะครับคืออย่างกรณีของคุณเทวินนะครับก็คือ
ครับ
งานมันจะมีผลประโยชน์
ครับ
แต่ว่าอาจจะถูกเขาเบี้ยวถูกเขาโกง
อืม
นะฮะคือแสดงว่าดวงงานมันก็ดีเหมือนกันนะจะมาหากินช่องทางที่ได้รายได้นี่มันมีแต่ว่าจุดอ่อนก็คือบางที
ครับ ครับ อืม
ประมาท
ครับผม
นะหรือว่ามองโลกในแง่ดีไม่คิดว่าจะมีคนโกงเรา
ครับ ครับผม
อันนี้ก็ต้องปรับพฤติกรรมใหม่
ลองเอาคำแนะนำของอาจารย์ไปใช้ดูนะครับมีสายจากคุณนพวรรณครับสวัสดีครับคุณนพวรรณ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณนพวรรณดูอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
นครปฐมจ้ะ
นครปฐมวันเดือนปีเกิดครับ
28 พฤศจิกายน 2526จ้ะ
อยากจะทราบเรื่อง
การเงินโชคลาภจ้ะ
การเงินโชคลาภนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์คำนวณนะฮะเมื่อสักครู่ได้ฟังไหมครับว่าอาจารย์บอกว่าฤกษ์งามยามดีคือวันที่เท่าไหร่จดเอาไว้หรือยัง
ฟังจ้ะ ฟังจ้ะ
เวลาเดียวกันไหม
จ้ะ
ครับ
<laughs> ลองไปดูนะลองไปทำดูนะเผื่อว่าจะมีเงินมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตผมก็ลองดูเหมือนกันผมจะจดเอาไว้ตั้งเอาไว้เลยว่าเดี๋ยวถึงวันนั้นก็จะลองใช้ดูจะหาเงินมาใส่กระเป๋าให้เยอะๆเลย
จ้ะ
นะลองดูนะครับ
ครับ
จ้ะ
ละครับเดี๋ยวให้อาจารย์คำนวณวันนะฮะติดตามรับชมรายการมานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็นานหลายเดือนแล้วจ้ะ
หลายเดือนแล้วนะครับเป็นยังไงฮะโดยปกติแล้วเป็นคนที่ชอบเรื่องพวกนี้อยู่แล้วด้วยไหม
จ้ะ ก็ พอชอบอยู่จ้ะ
ชอบอยู่นะ
ครับ
ละครับเรียบร้อยอาจารย์เป็นยังไงบ้างครับ
เรื่องเงิน เรื่องเงินโอ้โหก็ดูดวงแล้วก็ดีใจด้วยนะครับเพราะว่าดาว
ละ
ในเรื่องของเงินทองเนี่ย ปีนี้ตกตำแหน่งขุมทรัพย์นะฮะ
โอ้โห
ก็เงินก็เป็นเงินนะครับก็
ฮะ
การเงินจะคล่องนะจะเก็บจะสะสมทำอะไรร่วมกับมิตร
ครับ
คนกันเองนะก็จะเกื้อหนุนประโยชน์
อืม ครับ
อย่างมากเลยดีมากนะครับแล้วก็ช่วงนี้ถึงวันที่
ครับครับ
27 พฤศจิกายน 57 เนี่ยก็จะมีโชคเกี่ยวเรื่อง
ครับ
อะไรที่เป็นหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์
อืม
นะสมมุติคุณจะบอกขายบ้านขายรถอะไร
ครับ
ก็จะกำไรดี
ครับ
นะหรือว่าจะมีโชคจากเรื่องบ้านเรื่องที่ดินเรื่องรถยนต์ด้วย
จ้ะ
ครับ
นะครับ
จ้ะ
สำหรับในเรื่องการเสี่ยงโชคก็ค่อนข้างดีเพราะว่าดาวเสี่ยงโชคเนี่ย ปีนี้ไปทับดาวการเงินนะ ในตำแหน่งภพราชา
โอ้โห
คือจะได้
อืม
ก็ได้แบบง่ายๆแล้วก็โอ้โหจะถูกใจประทับใจมากผมว่าคุณมีดวง
ฮะ ครับ
ถูกรางวัลใหญ่เลยนะ
อืม
ซื้อลอตเตอรี่
ลองดูนะคุณนพวรรณนะไม่แน่อาจจะมีโอกาสโชคดีด้วย
ครับ ต้อง
ครับ
คือว่าตอนเนี้ยขายของอยู่
ครับ
การเงินมันไม่ค่อยดีเลยจ้ะ
ขายของอยู่
ก็
จะต้องแก้ตรงไหนไหมอาจารย์
ก็ ตรงนั้นน่าจะมาจากเรื่องเหตุมาจากเรื่องงานอันนี้เงินโดยรวมมีปัญหาหรือเปล่า
ครับ
หรือ
ค่อนข้างมีปัญหาจ้ะ
เพราะว่าเริ่มมาจากเรื่องงานใช่ไหม
จ้ะ
แล้วก็เรื่องเครดิตหนี้สินที่ทำให้มีปัญหา
จ้ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้เงินคือคุณก็ต้องพยายามหาเงินมาเพื่อจะมาเคลียร์ไอ้พวกเรื่องเครดิตหนี้สิน
จะฟื้นได้เมื่อไหร่ล่ะอาจารย์เนี่ย
แต่ผมดูดวงมันไม่แย่นักนะเพราะยังไงเนี่ยก็ยังมั่นใจว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆมีช่องทางให้คุณนพวรรณหายใจหายคอได้
ครับ
แต่ว่าเรื่องเครดิตหนี้สินไอ้ตรงนั้นมันเป็นจุดเสียที่ต้องระวังว่า อาจจะต้องบริหารตรงนี้ดีๆเพราะว่า
คือช่วงนี้การเงินอาจจะลงมาหน่อยแต่เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะมีการช้อนกลับคืนขึ้นมาให้ดีขึ้นนะฮะ คุณนพวรรณ
ผมดูว่ายังมีทางออกอยู่นะครับยังมีทางออกแล้วก็คือจริงๆคุณมีคนที่จะขอความช่วยเหลือทางเรื่องการเงินได้แล้วจะได้เขาจะช่วยเหลือแบบง่ายๆแต่คุณเองอาจจะ
ครับ เกรงใจ
เกรงใจหรือว่า
ครับ
คิดแทนเขาว่าเอ้ยเขาคงไม่ช่วยเรามั้งหรือว่า
ครับ
คิดอย่างโน้นอย่างนี้ทำให้เราไม่กล้าตัดสินใจที่จะเอ่ยปาก
เอาลองดูถ้างั้นเนี่ยดวงเราน่าจะมีผู้ใหญ่อุปการะนะฮะเขาจะช่วยเราลองคุยดูลองพูดดูนะเผื่อจะดีขึ้น
ครับ ครับ ดวงจะมาจากผู้ใหญ่ที่จะช่วยเหลือทางการเงินได้เหมือนกัน
ครับผม
นะครับลองดู
นะฮะขอให้โชคดีครับ
ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เข้าไป สวัสดีครับมาดูกันที่ SMS ต่อเลยนะฮะคุณผู้ชมครับอาจารย์ด้วยนะฮะคุณอภัยนะฮะบอกว่าเกิดวันอาทิตย์ที่
ครับ
6 สิงหาคม
ครับ
2521 ครับเกิด
ครับ
ในช่วงเวลา 16:30 น.
ครับ
บอกว่าอยากจะทราบเรื่องของการงานครับ
ครับเรื่องการงาน
ครับ
ปีนี้ดีในเรื่องของลักษณะงานที่ ทำร่วมกับครอบครัวนะฮะงานกงสีทำร่วมกับครอบครัวกับคนกันเองนะก็สบายๆ
ครับ ครับ
แล้วก็ ความรับผิดชอบเรื่องงานปีนี้จะไม่ค่อยรู้สึกหนักคือบางครั้งเบื่อเหมือนกับเอ๊ะเราสบายไปหรือเปล่า
ครับ ครับ
คล้ายๆดวงจะมีว่างงานบางจังหวะแต่ว่า
ครับ
มักจะได้งานใหม่มารวดเร็วนะครับนะก็ถ้าสบายก็อย่าไปคิดอะไรมากก็หาเรื่องทำอย่างอื่นที่คุณเคยอยากทำแต่ไม่มีเวลาทำ
ครับ ครับผม
ก็เป็นการพักร้อนให้กับตัวเอง
พักสมอง
เดี๋ยวจังหวะงานที่มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงจะต้องมี
<laughs> ครับ
การวิ่งเต้นเหนื่อยเนี่ยเดี๋ยวมันปีหน้าไปแล้วนะได้เจอแน่นะครับ
ครับ ใจเย็นๆรอแล้วก็ค่อยๆขยับขยายค่อยหาช่องทางดูนะดีไม่ดีอย่างไรก็เดี๋ยวมาบอกกันต่อเดี๋ยวเราคงจะต้องพักเบรกสักครู่อาจารย์ครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาในช่วงสุดท้ายกันต่อครับ
ครับ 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 ครับครับ